ฝันสูงว่าต้องต้องเป็นสัญชาติไทยอะไรเงี้ย ผมต้องการมาเมืองไทยแบบพี่น้องแล้วกลับไปบ้าน มาอยู่เมืองไทยแล้วกลับไปอยู่บ้าน ให้แบบเนี้ยมีความสุขแบบนี้ แล้วไม่ต้องมาเบียดเบียนคนไทยถึงขั้นแบบมาขอสัญชาติ ผมก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มาจะต้องแบบรู้สึกเบียดเบียนจิตใจพี่น้องคนไทยเนาะในฐานะต่างด้าว อ่าที่เป็นคนลาวนะ เรามาอยู่บ้านพี่บ้านน้องเราเนี่ย เรามาอยู่ด้วยความสุขมาหาเงินแล้วก็กลับไปบ้านเรา เพราะเราจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ประเทศไทย ประเทศไทยเปิดรับเราเนาะ
คณะรัฐมนตรีวันนี้เห็นชอบให้สัญชาติไทยกับคนสี่กลุ่มครับ จำนวนเกือบ ห้าแสน คนนะครับ
กราบสวัสดีครับทุกคนสวัสดีพี่น้องไทยสบายดีพี่น้องลาวสวัสดีพี่น้องสองฝั่งโขงนะทุกคนเนาะ แม้ว่าคณะรัฐมนตรีจะอนุมัติเห็นชอบ ให้สัญชาติไทยกับ กลุ่มคนสี่กลุ่มเนาะ แต่แรงงานต่างด้าวอย่าดีใจไป ไม่ใช่ของคุณนะครับสบายอกสบายใจบ่าวแจ๊บเนาะทุกคนเนาะ ก็คือ บ่าวแจ๊บไปดูละเอียดพอสมควรนะแต่อาจจะมาเล่าไม่ละเอียดทุกคนเพราะจำไม่ได้เนาะแต่ไปดูละเอียดแล้วไม่ใช่ แรงงาน ต่างด้าว ที่มาทำงานในประเทศไทยนะครับทุกคนเนาะ ไม่ใช่แน่นอนครับ เพราะว่า เป็นกลุ่มคนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยเป็นชนกลุ่มน้อยสิบเก้ากลุ่มนะทุกคนเนาะ ซึ่งผ่านการสำรวจมาแล้วสี่ครั้ง เริ่มตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สมัยที่บ่าวแจ๊บยังตัวนิดๆหน่อยๆเลยนะ ยังไม่รู้จักยังไม่เคยมาประเทศไทยนะครับสมัยนั้น ไปสำรวจอยู่พื้นที่ อันไกลโพ้น ต้องขี่ม้าไปก็มีเนาะเพราะหนทางยังไม่สะดวกเนาะออกที่ ภูเขาแถวนี้ แล้วก็ปีพศสองห้าสามห้า แบบพิมพ์ประวัติบุคคลพื้นที่สูง เป็นจะเป็นบัตรแบบสีเหลืองนะแบบเนี้ย แล้วก็ ปีสองห้าสี่สอง อันนี้จะเป็นแบบสีเขียว ไปสำรวจแบบทะเบียนประวัติชุมชนบนพื้นที่สูง แล้วก็ปีสองห้าห้าศูนย์ แบบแปดแปดเก้าสำรวจกลุ่มคนที่ไม่มีสถานะทางทะเบียน คือผ่านการสำรวจมาแล้วสี่ครั้งแล้วก็ทำ อ่าเขาเรียกอะไร บันทึก ข้อมูลอะไรเรียบร้อยเป็นที่เรียบร้อยมาแล้ว ก็คือกลุ่มคนในสามกลุ่มในจำนวนสี่กลุ่มนี้นะจะมี สามกลุ่มที่มีสถานะทางทะเบียนสามารถไปคัดลอกในทั่วประเทศได้เนาะ ยกเว้นปีสองห้าสองแปดเนาะ ส่วนปีอื่นนี่คือคืออยู่ในระบบของประเทศไทยหมดแล้วเนาะ ก็คือกลุ่มคนเหล่านี้ เท่านั้นที่มีสิทธิ์ผ่านการสำรวจมา สี่ครั้งไอ้ครั้งที่ห้าเนี่ยยังไม่สำรวจยังไม่สิ้นสุดเนาะครั้งล่าสุดเนี่ย ส่วน สี่ครั้งนั้นก็คือกลุ่มเหล่านี้แหละที่จะมีโอกาสได้สัญชาติไทย ทั้งหมดทั้งมวลก็ เป็นของฝั่ง ชนกลุ่มน้อยซึ่งก็ มาจากแผ่นดินเมียนมาด้วยแหละก็ตะเข็บชายแดนด้วยส่วนมากก็ ถ้าจะพูดถึงก็น่าจะเป็น ชาวเมียนมาเนาะมาจากฝั่งเมียนมานะ อาจจะชนเผ่าอะไรไม่รู้อาจจะกะเหรี่ยงมูเซอร์ อะไรก็ว่ากันไปเนาะ ที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนที่มี การสำรวจแล้ว ในสี่ครั้งนั้นเนาะทุกคน ก็ การสำรวจทุกครั้งเนาะเท่าที่ผมไปดูมาเนาะก็ผ่าน มติครม.ก็ เห็นชอบถึงได้ทำการสำรวจแล้วก็เก็บกำข้อมูลต่างๆ จนมาถึงวันนี้ก็มีการ อนุมัติ ในเรื่องของลดขั้นตอนการขอสัญชาติอะไรต่างๆกับกลุ่มคนเหล่านี้เนาะ มันไม่ใช่ ไอ้พวกต่างด้าวที่มาทำงานอย่างพวกบ่าวแจ๊บเด้อทุกคน อันนี้บ่าวแจ๊บไม่ห่วงอยู่แล้วเนาะบ่าวแจ๊บพูดตรงๆก็คือ บ่าวแจ๊บเองเนี่ย ในฐานะเป็นคนลาวนะพูดพูดพูด ผมว่าสัญชาติไทยดีไม่ดีมากมายเลยถ้าใครได้เนาะผมว่าแต่ในความเป็นคนลาวของผมก็อย่างที่บอกผมดีใจมากที่มีไทยเป็น ผมใช้คำว่าพี่ผมจะไม่ใช้เหมือนคนอื่นเป็นพี่เป็นน้องเนาะ ผมอยากมีสถานะแบบนี้ มาเมืองไทยมีความสุขแบบพี่แบบน้องแล้วก็กลับไปบ้าน เรา ผมไม่ไม่อยาก ฝันสูงว่าต้องต้องเป็นสัญชาติไทยอะไรเงี้ยผมต้องการมาเมืองไทยแบบพี่น้องแล้วกลับไปบ้าน มาอยู่เมืองไทยแล้วกลับไปอยู่บ้าน ให้แบบเนี้ยมีความสุขแบบนี้แล้วไม่ต้องมาเบียดเบียนคนไทยถึงขั้นแบบมาขอสัญชาติอันนี้ไม่ไม่ใช่สิ่งที่ผม คิดเนาะผมบอกตรงไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดตั้งแต่ไหนแต่ไหนมาแล้วแต่ว่า ผมอยากมาอยู่ในเมืองไทยอยากมาอยู่ไม่ว่าผมจะเป็นคนลาวผมก็อยากมาอยู่ แล้วก็อยากกลับบ้านไหมก็อยากกลับผมกลับทุกปีเนาะ แม้ผมจะใช้ชีวิตอยู่ตรงเนี้ย ช่วงเจ็ดปีหลังเนี่ยใช้อยู่ที่นี่เยอะกว่าเนาะ ใช้อยู่ที่ประเทศไทยเยอะกว่าอยู่ที่ลาวเนาะถ้าย้อนกลับไป อ่าช่วง ก่อนหน้านู้นก็ พอๆกันเนาะไทยกับลาวไปมาผมอะ เพราะฉะนั้น กลุ่มคนที่จะได้เนาะเราวกกลับมา <laughs> ผมวกกลับมา กลุ่มคนที่จะได้ก็คือ ต้องเป็นคน ไร้รัฐไม่มีประเทศเป็นของตัวเอง กลุ่มคนที่มีโอกาสได้นะ แล้วก็ ต้องเป็นคนไร้สัญชาติ คือไม่มีสัญชาติไหนรับรองคุณอะ แล้วก็ ต้องมีถิ่นที่อยู่อาศัยในประเทศไทย ต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวแบบต่อเนื่องเป็นสิบปียี่สิบปีอะไรก็ว่ากันไปเนาะ มีถิ่นที่อยู่แบบเนี้ย คือ สำคัญเลยคุณจะต้องไม่มี สัญชาติอื่นโดยเด็ดขาดเนาะไม่มีสัญชาติอื่นโดยเด็ดขาดที่จะได้เนาะเพราะฉะนั้นไอ้ต่างดงต่างด้าวที่จะมาจากพม่าหนีภัยอะไรมาก็แล้วแต่ ไม่มีสิทธิ์นะครับกลุ่มที่ไม่มีสิทธิ์แต่กลุ่มเหล่านี้ก็ผมเชื่อว่ามาจากพม่าเลยนะแต่ว่าจะพูดภาษาอะไรสำเนียงอะไรผมไม่รู้เหมือนกันเนาะ คนที่จะได้ก็ส่วนมากจะมาจากฝั่งเมียนมา ด้วยจำนวนประชากรที่ทะลักล้นทะลักหรือว่ารูปแบบอื่นใดผมไม่รู้นะนั่นผมไม่รู้เนาะ แต่ที่รู้ก็คือ ส่วนมากก็คือจากฝั่งเมียนมาที่จะได้สัญชาตินี้ จะได้สัญชาติไทยเนาะจะได้ส้มหล่นเนี้ย หรืออะไรก็แล้วแต่เนาะเขาอาจจะอยู่ตรงนี้มานานผ่านการสำรวจผ่านการเห็นชอบทางมติคอรอมอของรัฐบาล ของไทยเนาะ ผมก็สบายอกสบายใจไปทุกคนเนาะเพราะผมบอกบอกตรงก็คือ ผมก็ไม่อยากให้เป็นประเด็นที่มา จะต้องแบบรู้สึกเบียดเบียนจิตใจพี่น้องคนไทยเนาะในฐานะต่างด้าว อ่าที่เป็นคนลาวนะแต่ว่าชาติอื่นก็ผมก็ไม่ไม่รู้ด้วยพูดถึงในคนลาวเนาะ อ่าเท่าที่ ผมได้สัมผัสหลายคนเนาะก็คิดคล้ายๆผมว่าเรามาอยู่ประเทศไทยเนี่ยเรามาอยู่บ้านพี่บ้านน้องเราเนี่ย เรามาอยู่ด้วยความสุขมาหาเงินแล้วก็กลับไปบ้านเราเพราะเราจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ที่ประเทศไทยประเทศไทยเปิดรับเราเนาะแต่เราไม่อยากมาเบียดเบียนคนไทยถึงขั้นแบบว่าต้องมาขอสัญชาติหรือมาอยู่อ่าที่เป็น อ่าสัญชาติไทยเนาะมาทำมาหากินแข่งกับคนไทย คือ อะไรก็แล้วแต่ถ้าการที่มาเป็นสัญชาติไทยแล้วเราจะไม่เป็นลูกน้องแน่นอนผมเชื่อว่าใครก็ไม่มาเป็นลูกน้องเพราะฉะนั้นต้อง กลุ่มคนเนี้ยที่นำมาเนี้ย สามารถประกอบอ่า อาชีพในประเทศไทยได้ทุกอย่างถ้าเป็นสัญชาติไทยแล้วเนาะก็ประกอบอาชีพได้ในเมื่อประกอบอาชีพได้ก็คงไม่ใช่ลูกน้องอ่ะก็ต้องประกอบอาชีพทำทำกันเองเนาะอ่าเรื่องแรงงานก็คงจะ ตัดออกไปอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆที่เหลือก็จะต้องผลักดันตัวเองขึ้นมาเป็น คนไทยแล้วก็ต้องมาเป็นนายจ้างแล้ว ก็แรงงานก็ยังนำเข้าเหมือนเดิมเนาะผมมองว่าอย่างนี้นะในความคิดผมนะทุกคนแต่ว่า ในส่วนอื่นผมก็ไม่รู้หรอกผมพูดตามความคิดผมเฉยๆอันนี้คือไม่มีผลกับพี่น้องคนไทยทั้งสิ้นนะก็คือ ผมเป็นต่างด้าวเนาะพูดในมุมมองของต่างด้าวคนหนึ่งเฉยๆจะไม่มีผลกับ ทุกอย่างที่พี่น้องคนไทยจัดการเนาะเพราะที่เหลือเป็นการจัดการของพี่น้องคนไทยเท่านั้นผมในฐานะต่างด้าวไม่มีสิทธิ์อะไรทั้งสิ้นเนาะมีแค่การ แสดงความคิดเห็นเท่านั้นนะครับทุกคนไม่มีผลอย่างอื่น และก็ พูดในมุมส่วนตัวของผมเท่านั้นนะครับ ก็อย่าว่ากันเลยนะครับทุกคนก็เห็นอย่างนี้ผมก็ ผมสบายใจไหมผมสบายใจในส่วนตัวผมผมรู้สึกดีเนาะ จะมองว่าผมอิจฉาคนกลุ่มนี้ไหมมีความอิจฉา แต่ว่า ก็ ไม่อยากเป็นแบบพวกเขาถึงอิจฉาอิจฉาเขาอาจจะได้เป็น คนไทย พวกเขาจะได้เป็นเจ้านายผมแล้วในวันข้างหน้า อันนี้ก็จริงไหมครับทุกคน แน่นอน เราอาจจะเคยทำงาน แรงงานร่วมกันแต่วันหนึ่งเขาก็เป็นคนไทยแล้วนี่เขาก็ต้องเป็นเจ้านายผมแล้ววันหนึ่งเจ้านายผมก็คือถ้าเขาประกอบอาชีพผมก็มีสิทธิ์ไปรับจ้างเขาได้ในวันข้างหน้านั่นแหละเขาก็มีสิทธิ์ที่จะใช้งานผมได้ในวันข้างหน้า มันก็คงอิจฉาในข้อนี้เนาะแต่ที่เหลือส่วนอื่นมาเบียดเบียนถึงขั้นแบบว่าเอาสัญชาติมาแย่งสัญชาติมา แย่งพื้นที่ อยู่อาศัยไปเลยอย่างเงี้ยก็แบบถาวรก็คงไม่ใช่ผมผมผมพูดอย่างนี้เนาะ เท่าที่ผมได้ทุกวันนี้ผมก็มีความสุขและผมก็อยากเป็นแบบนี้เนาะ อันนี้คือ ความคิดของผมแล้วก็เพื่อนหลายคนที่เราได้คุยกันเนาะที่ได้ถามไถ่กันนะนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนเนาะก็เอามาให้ทุกคนได้ดูได้ฟังฟังด้วยกันเนาะว่า แรงงาน ที่เป็นแรงงานที่มีสัญชาติที่มี ถิ่นที่มา จากประเทศนู้นประเทศนี้ พม่าเองก็ไม่มีสิทธิ์ได้เหมือนกันเนาะคนลาวคนกัมพูชายิ่งไม่มีสิทธิ์เพราะว่า การสำรวจเหล่านี้ก็ส่วนมากจะเป็นฝั่งของเมียนมาที่ฝั่งชาวเขาอะไรทั้งหมดเนาะส่วนมากเนาะ ก็ก็จะมีอาจจะพวกบุตรที่เกิดในประเทศไทยอะไรพวกนี้เนาะเหล่านั้นถ้าถ้าจะมีอะนะ อ่าพวก ลาวพวกกัมพูชาก็ ก็น่าจะแบบนี้ประมาณนี้มากกว่าถ้าถ้าจะเป็นถ้าจะเป็นนะนะ แรงงานนี่ตัดออกทิ้งได้เลยแล้วก็สบายใจได้เลยเป็นไปไม่ได้ที่จะ ได้สัญชาติเนาะที่จะได้สัญชาติไทย มองว่าถ้าเกิดว่าไปอนุมัติทั้งหมดนี่โอ้โหความวุ่นวายเยอะมากแน่นอนเลยความวุ่นวายมันจะวุ่นวายมากๆตอนนี้ก็คือ เท่าที่กลุ่มนี้เท่าที่มีก็ผมเชื่อว่าพี่น้องคนไทยจะจัดการกันได้อยู่แล้วละครับทุกคนเนาะโอเคทุกคนเนาะผมก็มาแสดงความคิดเห็นในมุมของผม วันนี้ผมก็ขอลาทุกคนไปก่อนขอให้ทุกคน พิจารณาด้วย เขาเรียกอะไรหลักคิดสติปัญญาของแต่ละคนเนาะทุกคนเนาะผมก็ไม่ขอก้าวก่ายวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อน สวัสดีครับสบายดีทุกคน